มาดูตัวโจทย์กันเลยดีกว่านะครับผม อันนี้นะครับโจทย์บอกว่ากำหนดให้ A B C D E เป็นจำนวนจริง หาว่าตัวแปรในข้อใดต่อไปนี้มีค่ามากที่สุดนะครับ ข้อนี้นะครับก็คือมีกอไก่ขอไข่ขอควายก็ให้ทำไปทีละข้อนะครับ กอไก่เขาบอกว่ามีสมการอันนึงหารด้วยอันนี้ได้คำตอบเป็นอันนี้ นะครับ โดยที่ A B C มีเงื่อนไขว่ามันไม่เท่ากับ0อันนี้นะครับก็คือมันเป็นตัวตั้งกันเองครับ a กำลัง2 x กำลัง2บวก bx ลบ c อันนี้เป็นตัวตั้ง หารด้วย x ลบ a x ลบ a อันนี้ก็คือเป็นตัวหาร และก็คำตอบตรงนี้ก็คือเป็นอะไรครับคำตอบอันนี้ก็คือเป็นผลหาร ซึ่งจะบอกว่าอะไรครับ ซึ่งจะบอกว่าตัวตั้ง จากที่เราเรียนกันมาแล้วนะครับ ก็คือขั้นตอนการหารบอกไว้ว่าอะไร ตัวตั้งนะครับ ตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณด้วยผลหาร บวกด้วยเศษ อันนี้ก็ เคยเรียนกันมาแล้วเนาะ ซึ่งข้อนี้นะครับเขาบอกแค่ตัวตั้งตัวหารแล้วก็ผลหารไม่มีเศษ ก็แปลว่าเศษเป็น0เราก็เอา เงื่อนไขจากโจทย์กำหนดนะครับ มาแทนค่าลงในสมการนี้เลย ตัวตั้งคืออะไรครับ คือ a กำลัง2 x กำลัง2บวกกับ bx ลบ c เท่ากับตัวหาร ตัวอ่านคือ x บวก a คูณกับผลหาร ผลหารคือ bx บวก c และก็เศษคือ0นะครับ แล้วเราก็ทำการแก้สมการ ก็ได้ว่าอะไรครับ ก็ได้ว่าตรงนี้นะครับ เป็นอะไรครับ x บวก a คูณกับ bx บวก c นะครับ ก็ทำการคูณกระจายเข้าไป ก็ได้ว่าเป็น bx กำลังสองบวกกับ cx ด้านหลังคูณกระจายเข้าไป ได้เป็น abx บวก c เนาะ abx บวกกับ ac นะครับ ด้านซ้ายนะครับ ก็เขียนเหมือนเดิม a กำลังสอง x กำลังสองบวกกับ bx ลบ c ด้านขวาจัดลบนิดนึงก็เป็น bx กำลังสองสังเกตว่าอันเนี้ยมีสัมประสิทธิ์ตัว x ร่วมกัน เพราะนั้นเอามา รวมกันก็เป็น c บวกกับ ab คูณกับ x บวกกับ ac อันนี้ก็เป็น a กำลังสอง x กำลังสองเหมือนเดิม เสร็จปุ๊บนะครับ วิธีการหาค่า abc สำหรับข้อนี้ก็คือทำการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ โดยที่วิธีการวิเคราะห์ก็คือมีสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองสัมประสิทธิ์หน้า x และก็สัมประสิทธิ์ที่ไม่มีตัว x ก็ดูนะครับจากการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับ เทียบของสมการนะครับ จะเทียบเข้ากันได้นะครับ ก็เราก็ใช้วิธีเทียบสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรนะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับกำหนดให้เป็น a b c จากการเทียบสัมประสิทธิ์จะได้ว่า ถ้าเราดูจากตัวเลขที่อยู่หน้า x กำลังสองก็คือตรงนี้ จะได้ว่าจากสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสอง จะได้ว่า a กำลังสองเท่ากับ b ถ้าเราพิจารณาสัมประสิทธิ์หน้า x จะได้ว่า b เท่ากับ c บวก ab นะครับ และก็สุดท้ายนะครับก็คือตรงนี้ ลบ c เท่ากับ ac นั่นเอง อีกอันนึงนะครับที่ไม่มี x จะได้ว่าลบ c เท่ากับ ac ตอนนี้เราได้สมการทั้งหมด3สมการแล้วนะครับในการเทียบสัมประสิทธิ์เนาะ แล้วยังไงต่อครับ ไอ้สมการแรกครับสมการที่กล่าวไว้ว่า a กำลังสองเท่ากับ b มาดูที่โจทย์บอกว่า a b c เท่ากับไม่เท่ากับ0คือเรารู้ว่า อย่าง a กำลังสองเท่ากับ b ใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่า0กำลังสองเท่ากับ0แต่ว่า0ใช้ไม่ได้เพราะว่าโจทย์กำหนดว่า a b c มันไม่ให้เป็น0เพราะนั้นไอตัวที่กำลังสองเราได้ตัวเดิมอะครับก็คือเลข1ก็คือเอาง่ายๆนะครับ ก็คือ มี2แบบก็คือ1กำลังสองเท่ากับ1กับลบ1กำลังสองเท่ากับ1ก็คือไอกำลังสองอ่ะแล้วได้ค่าตัวเดิมอะครับจะมี2แบบก็คือ1กับลบ1นะครับ อย่างกรณีข้างบนจะได้ว่า a เท่ากับ1และก็ b เท่ากับ1เลขฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับคือ a ฝั่งขวานี้คือ b อีกอันหนึ่งก็คือ a เท่ากับลบ1และก็ b เท่ากับ1ก็คือตอนนี้นะครับเราได้ตามนี้แล้วนะครับ แล้วยังไงต่อครับ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาค่าตรงนี้นะครับมาแทนเข้าไป มี2เคสนะครับคือเคสที่ a เท่ากับ1และ b เท่ากับ1และ a เท่ากับลบ1และก็ b เท่ากับ1เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอาค่าตรงนี้นะครับมาแทนเข้าไป ลองจากสมการนี้นะครับ เราลองแทน a เท่ากับ1 b เท่ากับ1ดูก่อน จะได้ว่า b เท่ากับจาก b เท่ากับ c บวก ab เนาะ จะได้ว่า1เท่ากับ c บวกด้วย1ซึ่งตรงนี้ก็แก้ได้ว่า c เท่ากับ0ซึ่งถ้าเราแทนกรณีนี้นะครับจะได้ว่าค่า c อะครับเป็น0ซึ่งโจทย์กำหนดว่า a b c อะครับมันไม่เท่ากับ0นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่า a b c ไม่เท่ากับ0กรณีอันนี้นะครับก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า c เป็น0มันผิดเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด เพราะนั้นก็เหลือแค่เงื่อนไขเดียวนะครับก็คือ a เท่ากับ -1 และก็ b เท่ากับ1แทนในสมการเดิมก็คือ b เท่ากับ c บวกด้วย ab ก็จะได้ว่า1เท่ากับ c บวกด้วย -1 คูณกับ1 1เท่ากับ c -1 จะได้ว่า c เท่ากับ2อ่ะ ตอนนี้นะครับ เราได้ว่าอะไรครับผมจากในการแก้สมการในข้อกอไก่นะครับเราจะสรุปได้ว่าอะไรครับผมเราจะสรุปได้ว่า a เท่ากับ -1 b เท่ากับ1 c เท่ากับ2ส่วนสมการสุดท้ายอันนี้นะครับถ้าเราแทนค่าตรงนี้ลงในนี้ก็ถือว่าสมการอันนี้ถูกต้องนะครับก็ลองไปแทนดูในสมการที่3นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ค่า a b c เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากข้อกอไก่นะครับ เพราะนั้นถ้าเราพิจารณาแค่ข้อกอไก่ ค่าที่มากที่สุดก็คือค่า c cat เนาะแต่ว่า มันมีข้อขอไข่กับคอควายอะครับผมก็ต้องเอามาเทียบกับค่าอื่นๆด้วย มาดูต่อครับ ขอไข่ครับ โจทย์บอกว่า ac x กำลังสองบวกกับ bdx ลบ c เท่ากับ0มีคำตอบของสมการเพียงหนึ่งคำตอบโดยที่ d มากกว่า0เอาง่ายๆครับ เอางี้ ข้อขอไข่นะครับผมคือเรารู้เราคุ้นเคยสมการนี้ไหมครับ เราได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็คือ การแก้สมการก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a นะครับ ซึ่งวิธีการพิจารณาว่าสมการมีคำตอบหรือไม่ก็ดูจาก b กำลังสองลบ 4ac ซึ่งโจทย์บอกว่าอะไรครับโจทย์บอกว่ามีคำตอบเพียงหนึ่งคำตอบหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าไอตัวนี้ครับ b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ0จะมี คำตอบ1คำตอบนั่นเอง ซึ่ง ไอตัวสมการที่โจทย์กำหนดคืออันนี้ใช่ไหม เรามาแทนเลยนะครับก็คือเป็น สมการที่โจทย์กำหนดข้อนี้ก็คือเป็น AC x กำลังสองบวกกับ BDX ลบ c เท่ากับ0อันนี้นะครับก็คือลอกมาจากอันนี้ลงมานะครับ หลายคนอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วตอนนี้นะครับเราได้ว่าอะไรครับ เราได้ว่า จากข้อกอไก่เราได้ค่า a b c เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เอาค่าตรงนี้นะครับมาแทนค่าลงในสมการนี้เลยA คูณ c เป็น2กลายเป็น 2x กำลัง2 bd b คูณ d ก็คือเป็นบวกกับ 1dx เพราะว่า d เรายังไม่รู้เพราะนั้นติด d เอาไว้แล้วก็ลบ c คือลบ2เท่ากับ0ก็ได้ว่าเป็น 2x กำลัง2นะครับ 2x กำลัง2บวกกับ dx ลบ2เท่ากับ0และทำการเทียบสัมประสิทธิ์นะครับสัมประสิทธิ์ตัวแรกนะครับให้ถือว่าเป็น A นะครับในการลงสมการนี้ สัมประสิทธิ์ตัวที่2นะครับก็ให้ตรงนี้แทนเป็น B และก็สัมประสิทธิ์ตัวสุดท้ายนะครับก็แทนเป็น C ลงในสมการนี้นะครับเพื่อให้รู้ว่ามันมีคำตอบเพียงหนึ่งคำตอบและเราก็สามารถหาค่า d dog ได้ จะได้ว่าจากสมการนี้นะครับ b กำลังสองคือ d กำลังสอง ก็คือค่าของ b นะครับก็คือค่าของ d ในสมการนะครับก็แทนได้เป็น d ยกกำลังสองลบกับ 4ac a คือ2และก็ ขออภัยอันนี้ต้องเป็นลบ2นะครับเพราะว่า a คูณ c ได้ลบ2นะครับ แล้วไงครับ คนนั้นก็จะเป็น4คูณกับลบ2คูณกับ c c ในที่นี้คือลบ2ก็คูณเข้าไปเป็น4คูณลบ2คูณลบ2เท่ากับ0จะได้ว่า d กำลัง2ลบ4คูณลบ2คูณลบ2อันเนี้ยนะครับได้ผลลัพธ์เป็น16เท่ากับ0จะได้ว่า d กำลัง2เท่ากับ16จะได้คำตอบ d ออกมา2ค่านะครับก็คือ4กับลบ4นั่นเอง ซึ่งโจทย์บอกว่า d อะครับมันมากกว่า0 d มากกว่า0หมายความว่าอะไรครับ d มากกว่า0หมายความว่า d ติดลบไม่ได้เพราะนั้น d ติดลบไม่ได้ก็จะเหลือแค่เคสเดียวก็คือ d dog เท่ากับ4นะครับตอนนี้เราได้ a b c แล้วก็ d เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป ก็เป็นข้อสุดท้ายนะครับก็คือ e เป็นผลบวกคำตอบทั้งหมดของสมการนี้นะครับ ก็มาดูข้อคอควายเนาะขอเปิดหน้าเพิ่ม ข้อคอควายนะครับผมก็คือ ข้อคอควายเดี๋ยวขอลอกสมการจากโจทย์นิดนึงโจทย์นะครับบอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า สมการนี้เนาะก็ลอกมาก่อนเลยก็เป็น absolute cx กำลังสองบวก bx บวก a เท่ากับ root d นะครับซึ่งไอตัวแปรตรงนี้นะครับเราก็ได้มาจาก4ข้อข้างบนแล้วนะครับ4ข้อข้างบนนะเราก็สามารถหาค่า a b c เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาตัวเลขตรงนี้นะครับมาแทนเข้าไปเลย ก็เป็น เราได้ c เป็นเท่าไหร่นะ เราได้ c เป็นลบ2เอ้ยเราได้ c เป็น2เนาะก็เป็น 2x กำลัง2 b เป็น 1เนาะ b เป็น1แล้วก็ a เป็นลบ1นะครับ เท่ากับ root d คือ root 16ขอโทษครับ d เป็น4นะครับขออภัย เราได้สมการอันนี้เข้ามา ซึ่งถ้าเราถอด root นะครับก็ได้ว่า root absolute 2x กำลัง2บวก x ลบ1เท่ากับ2ซึ่งเราก็แบ่งเคสนะครับเหมือนที่เคยบอกแบ่งเป็น2เคสก็คือถ้าเคสข้างในนี้นะครับผมมันติดลบ ถ้าเคสข้างในนี้นะครับมันติดลบหมายความว่าอะไรครับหมายความว่ามันก็แบ่งออกเป็น2กรณีก็คือกรณีที่ถ้าเลขข้างในติดลบก็ต้องใส่ลบแบบนี้ ลบ 2x กำลัง2บวก x ลบ1เท่ากับ2ในกรณีที่ข้างในอันนี้คำนวณมาได้แล้วติดลบนะครับก็ต้องใส่ลบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ผลลัพธ์กลายเป็นบวกกับอีกกรณีหนึ่งก็คือข้างใน absolute ตรงนี้นะครับได้ผลลัพธ์เป็นบวกอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรถอด absolute ได้เลย จะได้เป็นแบบนี้ เพื่อความสะดวกนะครับเราขอย้ายก็คือว่าย้ายเครื่องหมายลบอันนี้นะครับคือคูณ1คูณคือขอย้ายเครื่องหมายลบไปด้านขวาได้ ก็จะได้ว่าเคสด้านซ้ายนี้จะได้ว่า 2x กำลัง2บวก x ลบ1เท่ากับลบ2อาจจะมาจากนั่นแหละก็คือเราสามารถย้ายเครื่องหมายลบนะครับไปด้านขวาได้เอาง่ายๆ หรือถ้าใครแบบว่าตามไม่ทันก็คือคูณลบ1ทั้งสองข้างอะครับ ลบ1คูณกับด้านซ้ายนะครับก็คือลบ1คูณลบ1อะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราคูณลบ1ทั้งสองข้างใช่ไหม อันนี้นะครับลบ1คูณกับลบ1ก็ตัดกันกลายเป็นว่าด้านซ้ายก็กลายเป็น ตัดเครื่องหมายลบทิ้งไปได้เรียบร้อยแล้วส่วนถ้าเป็นด้านขวาเอา2คูณกับลบ1ก็ได้ผลลัพธ์เป็นลบ2นั่นเอง แล้วไงต่อครับแล้วเราก็แก้สมการปกติเลย 2x กำลัง2บวก x ย้ายลบ2ไปด้านซ้ายกลายเป็น บวก1นะครับเท่ากับ0แยกอันนี้นะครับแยก2วงเล็บถ้าเราดูตรงนี้นะครับจะแยก2วงเล็บไม่ได้เพราะว่า ถ้าเราพิจารณานะครับ b กำลัง2ลบ 4ac อะครับถ้าเราเอาค่าสัมประสิทธิ์มาแทนค่าตอนนี้นะครับมันจะน้อยกว่า0เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับจะไม่มีคำตอบก็คือ x จะไม่ได้เป็นคำตอบของจำนวนจริงนะครับสำหรับกรณีนี้ ส่วนกรณีด้านขวานะครับกรณีด้านขวาก็คือกรณีอันนี้เนาะ กรณีอันนี้ก็จะได้ว่า อะไรครับ ก็ได้ว่า แล้วก็แก้สมการปกติเลยก็ได้เป็น 2x กำลัง2บวก x ลบ3เท่ากับ0แยกส่งเล็บเป็น 2x บวก3คูณกับ x ลบ1เท่ากับ0จะได้ x 2ค่าคือลบ 1.5 กับ1แต่ว่า ข้อคอควายอันนี้เขาบอกว่าให้ e เป็นผลบวกของคำตอบทั้งหมด ก็คือเอาไว้ง่ายนะครับ ก็คือเอาคำตอบทั้งสองคำตอบนี้มารวมกันนะครับก็ได้ว่า e เป็นผลบวกของคำตอบก็คือลบ 1.5 บวก 1 เท่ากับลบ 0.5 นั่นเองคือข้อ e ตอนนี้เราได้ค่า a b c d และก็ e เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสรุปได้ว่าอะไรครับ a เป็นลบ1 b เป็น1 c เป็น2 d เป็น4และก็ e เป็น ลบ 0.5 ก็จะได้ว่าอะไรครับก็ได้ว่าข้อ d อะครับมากที่สุดนั่นเองครับผมข้อนี้ก็เลยตอบข้อ4ครับ